สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปเสียงการเล่าความตำราการนวดไทยเล่มหนึ่งฉบับปรับปรุงครั้งที่ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนที่แล้วบทที่เจ็ดก็เป็นตอนย่อยหลายๆตอนหรือสิบสี่ตอนนะครับ ก็คือตามตามอาการบำบัด เพราะว่าบทที่เจ็ดเป็นบทว่าด้วยการนวดไทยบำบัดหนึ่งนะครับ ก็ แบ่งเป็นสิบสี่ตอนทั้งสิบสี่อาการนะครับ คือตอนที่หนึ่งก็ ว่าด้วยเรื่องศาสตร์และศิลป์ ศาสตร์และศิลป์ปูพื้นฐานก่อน ศาสตร์และศิลป์การนวดไทยเพื่อบำบัด อาการที่พบบ่อย แล้วก็ตามด้วยอาการที่หนึ่งแก้ปวดขาปวดเข่านะครับ ตอนที่สองก็เป็นการนวดแก้ปวดหลัง ตอนที่สามการนวดแก้ปวดไหล่แขนข้อศอกข้อมือและข้อนิ้วมือ ตอนที่สี่การนวดแก้ปวดคอศีรษะ ตอนที่ห้าก็เป็นการนวดแก้เป็นลม ตอนที่หกการนวดแก้ตกหมอน ตอนที่เจ็ดการนวดแก้สะบักจม ตอนที่แปดการนวดแก้จุกเสียด ตอนที่เก้าการนวดแก้ท้องผูก ตอนที่สิบการนวดป้องกันการปวดประจำเดือน ตอนที่สิบเอ็ดการนวดป้องกันตะคริว ตอนที่สิบสองการนวดแก้ข้อเท้าแพลง ตอนที่สิบสามการนวดแก้ไหล่ติด และตอนที่สิบสี่นะครับ ตอนล่าสุดตอนสุดท้ายของบทที่เจ็ดก็เป็นการนวดแก้ปวดสะโพกสลักเพชรนะครับ ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์กันไปแล้วสำหรับการนวด การนวดไทย การนวดเพื่อการบำบัดนะครับ ทีนี้ ใน ตอนนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นบทที่แปด เป็นการบันทึกเวชปฏิบัตินะครับ ก็ตอนเดียวน่าจะจบนะครับ ผมพลิกดูแล้วเนื้อความเนื้อหาก็ไม่เยอะก็ เดาว่าบทนี้น่าจะไม่ออกข้อสอบนะครับ แต่ว่าสำคัญนะครับ ฟังไว้เพื่อเวลา ประกอบอาชีพเวลาทำงานเราจะได้ออกแบบ หรือเราจะได้ลงบันทึกเป็นบันทึก ก็เรียกเวชปฏิบัตินะครับ ซึ่งเป็น อืม เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นส่วนที่ขาดในการรักษาแบบสมัยโบราณนะครับ สมัยแบบโบราณจะไม่ค่อยมีเวชปฏิบัติ ในการเวชกรรมไม่ค่อยบันทึกไว้ ส่วนใหญ่จะบันทึกเรื่องยานะครับ สังเกตดูตำราโบราณเราจะเจอแต่ตำรายา แต่ตำราการวินิจฉัยโรคไม่ค่อยมี อาจจะพูดเป็นหลักการไม่เลย แต่ว่าบันทึกเป็นรายบุคคลนี่ หรืออาจจะมีนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เห็นนะครับ เราก็เลยไม่พบ ซึ่งเป็นประโยชน์มาก เป็นข้อมูลดิบที่ แพทย์รุ่นหลังจะได้ศึกษานะครับ เป็นประโยชน์มากๆ ในบทที่แปดนี่ก็จะมี เนื้อหาเกี่ยวกับความสำคัญนะครับ ของการบันทึกครับคู่มือ การบันทึกรายงานผู้ป่วยนะครับ เป็นการบันทึกการซักประวัติ บันทึกเวชปฏิบัตินวดไทยนะครับ แล้วก็แบบบันทึกรายงานผู้ป่วยนะครับ ลองไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ การบันทึกเวชปฏิบัติการนวดไทยเนี่ยในอดีตนะครับเป็นการเป็นหมอแบบดั้งเดิมอาศัยการถ่ายทอดความรู้โดยตรงจากครูไปสู่ศิษย์นะครับ การฝึกหัดทักษะต่างๆของศิษย์ล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของครูอย่างใกล้ชิด เมื่อศิษย์มีทักษะความชำนาญมากขึ้นจนเป็นที่ไว้วางใจของครูแล้ว ครูจึงอนุญาตให้ศิษย์ปฏิบัติงานเป็นหมอได้โดยอิสระนะครับ ปัจจุบันเมื่อการเรียนการสอนการนวดไทยเข้าสู่ระบบสถาบันการศึกษามีหลักสูตรกำหนดให้ต้องเรียนภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติและการฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่เหมาะสมมีเครื่องมือต่างๆช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลการเรียน การฝึกงานการบันทึกเวชปฏิบัติของนักศึกษาเป็นวิธีการสำคัญที่นิยมใช้อย่างกว้างขวาง เป็นการช่วยให้นักศึกษาเรียนรู้การซักประวัติการตรวจร่างกายการวินิจฉัยโรค การวางแผนการรักษาการให้การบำบัด ให้คำแนะนำและติดตามผลกับผู้ป่วยในสถานการณ์จริงอย่างเป็นระบบนะครับ และช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการนวดบำบัดที่มีประสิทธิผลและปลอดภัยตามหลักวิชาการเพิ่มความน่าเชื่อถือและไว้วางใจในศาสตร์และศิลป์ของการนวดไทยยิ่งขึ้น ความสำคัญของบันทึกเวชปฏิบัติการนวดไทยนะครับ มีสามประการนะครับ ที่อาจารย์ท่านรวบรวมไว้นะครับ คือหนึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับการศึกษาการนวดไทยในการบันทึกข้อมูลในการปฏิบัติในการฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพการนวดไทยนะครับ สอง เป็นเครื่องมือช่วยในการพัฒนาทักษะในการซักประวัติ การตรวจร่างกาย การวินิจฉัยโรค การวางแผนการรักษาปฏิบัติการนวดให้คำแนะนำและติดตามผล หรือส่งต่อผู้ป่วยของผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยด้านการนวดไทยนะครับ สาม เป็นเครื่องมือในการรวบรวมข้อมูลสำหรับการวิจัยการนวดไทยจากงานประจำนะครับ หรือที่ว่า Routine Research on Traditional Thai Massage อาร์ ทู อาร์ on ที ที เอ็ม นะครับ ซึ่งสามารถพัฒนาความรู้การนวดไทยเชิงคลินิกที่สอดคล้องกับการปฏิบัติในสถานการณ์จริงครับ อันนั้นเป็นความสำคัญของการบันทึกเวชปฏิบัติการนวดไทยนะครับ ทีนี้ คู่มือการบันทึกรายงานผู้ป่วยในเวชปฏิบัติการนวดไทยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือการบันทึกการซักประวัติและการตรวจวินิจฉัยนะครับ ก็ได้แก่ประวัติบุคคลของผู้ป่วยนะครับ ก็ระบุชื่อเพศอายุ วันเกิดถิ่นที่เกิดที่อยู่เชื้อชาติสัญชาติศาสนานะครับ การศึกษาระบุเป็นประถมศึกษามัธยมศึกษา อาชีวศึกษาปริญญาตรีโทเอกนะครับ อาชีพก็เช่นชาวนาชาวไร่กรรมกรลูกจ้างผู้จัดการรับราชการเป็นต้นนะครับ ลักษณะงานเช่นนั่งต้องระบุลักษณะงานด้วยเน้นนั่งหรือยืนทำงานนานๆใช้แรงงานหนัก รายได้ระบุเป็นสามหลักนะครับ ก็คือน้อยก็คือ เฉลี่ยต่ำกว่าละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ปานกลางก็คือมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับ สูงก็คือ สามหมื่น บาทขึ้นไปครับ สถานภาพการสมรสระบุเป็นโสดคู่ม่ายหย่าหรือแยกนะครับ ระบุจำนวนบุตร พฤติกรรมนะครับก็การกินอาหารระบุรสอาหารที่ผู้ป่วยชอบกินเป็นประจำและกินหนักไปทางเนื้อสัตว์ผักหรือข้าวแป้งหรือของทอดของมันนะครับ การออกกำลังกายระบุความถี่ของการออกกำลังกายเป็นสามระดับคือน้อยคือน้อยกว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ปานกลางก็หมายถึงสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสาม ครั้งนะครับ ถ้ามากก็คือมากกว่าสัปดาห์ละหนึ่ง มากกว่าสัปดาห์ละสามครั้งนะครับ การนอนแบ่งเป็นสามระดับน้อยคือนอนน้อยกว่าคืนละหกชั่วโมงนะครับ ปานกลางคือ หกถึงแปด ชั่วโมง มากคือ มากกว่าคืนละแปดชั่วโมงนะครับ การขับถ่ายระบุความถี่การขับถ่ายอุจจาระเช่น ถ่ายตอนเช้าทุกวัน สามวันถ่ายหนึ่งครั้ง ในกรณีที่การขับถ่ายผิดไปจากปกตินะครับ ให้ระบุว่าขับถ่ายมากน้อยเพียงใด การขับถ่ายที่น้อยเกินไป ทำให้ของเสียสะสมในร่างกายนะครับ ทำให้ปวดเมื่อยตามร่างกาย การขับถ่าย ที่มากเกินไปทำให้ร่างกายอ่อนเพลียเป็นตะคริวและเป็นลมหน้ามืดได้นะครับ ในกรณีที่มีการขับถ่ายปัสสาวะผิดปกติ ให้ระบุลักษณะความผิดปกติด้วย เช่น ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะขุ่น ปัสสาวะเป็นสีน้ำ ปัสสาวะเป็นสีน้ำล้างเนื้อนะครับ คือออกแดงๆ แล้วก็สุขภาพทางเพศนะครับ ก็คือความปกติของสุขภาพ ความรู้สึกทางเพศ และการมีเพศสัมพันธ์ในกรณีที่มีความรู้สึกทางเพศ หรือมีเพศสัมพันธ์มากหรือน้อยหรือบ่อยหรือผิดไปจากปกติที่เคยมี ให้ระบุว่ามีมากหรือน้อยจากปกติที่เคยมีหรือไม่มีอาการผิดปกติขณะร่วมเพศ เช่น หลังร่วมเพศ เช่นปวดท้องมีเลือดออกปวดศีรษะเป็นตะคริวเป็นต้นนะครับ อันนี้ประวัติการเจ็บป่วยนี้บันทึกอะไรบ้างนะครับ ประวัติการเจ็บป่วยก็คือโรคหรืออาการที่ไม่สุขสบายเป็นประจำ เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือต่ำโรคหัวใจ อาการภูมิแพ้ต่างๆ วิตกกังวลง่าย นอนไม่หลับปวดประจำเดือน เป็นต้นนะครับ ทีนี้การรักษาหรือยาที่ใช้อยู่เป็นประจำ รวมทั้งสิ่งเสพติดต่างๆ เช่นล้างไตทุกสองสัปดาห์ กินยาละลายลิ่มเลือด สูบบุหรี่วันละห้ามวน ดื่มเหล้าทุกเย็น กินกาแฟ วันละถ้วย เป็นต้นนะครับ ทีนี้การผ่าตัดหรืออุบัติเหตุที่เคยได้รับนะครับ ระบุว่ามีหรือไม่ ถ้ามี มีส่วนใดของร่างกายอาจมี พังผืดบริเวณนั้นทำให้มีความเจ็บปวดหรือการยึดติดของข้อนะครับ ถ้ามีเหล็กดามข้อในร่างกายก็ให้ระบุไว้ด้วย สี่ ความพิการหรือไม่สมประกอบที่หลงเหลือนะครับ เช่น กระดูกสันหลังคดนะครับ ห้า ประจำเดือนกรณีประจำเดือนผิดปกตินะครับ ให้ระบุลักษณะความผิดปกติด้วย เช่นประจำเดือนมามาก ประจำเดือนขัด ประจำปวดท้องน้อยมาก เวลามีประจำเดือน ลักษณะของโลหิตสีเข้มดำ สีแดงสดจางข้นเป็นริ่มเลือดเป็นต้นนะครับ นี่เรื่องต่อมลูกหมากนะครับ เช่นเคยตรวจพบต่อมลูกหมากโต ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะหยดย้อยเป็นต้น แล้วก็โรคหรืออาการทางพันธุกรรม เช่นแม่เป็นโรคเบาหวาน พ่อเป็นโรคปวดหัวไมเกรน การแพ้ยาอาหารหรือข้อควรระวัง เช่นแพ้ยากลุ่มเพนิซิลลิน ไม่ถูกกับอากาศร้อนหรือเย็นเกินไป แพ้อาหารทะเลหรือฟกช้ำระบม จากการนวดได้ง่ายนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของประวัติการเจ็บป่วยในอดีต ทีนี้ประวัติการเจ็บป่วยในปัจจุบัน ต้องบันทึกอะไรบ้างนะครับ คืออาการป่วยสำคัญที่มารับบริการ เช่น ยอกหลังปวดเข่า เป็นต้นอาการอื่นๆ เช่นท้องผูกท้องอืด มีลมในท้องนะครับ น้ำหนักส่วนสูงชีพจร การหายใจ อุณหภูมิร่างกาย อุณหภูมิกาย ความดันโลหิต ระดับเลือด น้ำตาลในเลือดนะ อ๋อ นี่ต้องเจาะน้ำตาลด้วยนะ ทีนี้ตำแหน่งที่ปวดนะครับ มีขั้นตอนการหาดังนี้ก็คือ หนึ่ง ให้ผู้ป่วย อยู่ในท่าปกตินั่ง เช่นนั่งเก้าอี้หรือนอนบนเตียงตรวจ แล้วให้ชี้จุดหรือแนวที่ปวด ถ้าชี้ด้วยนิ้วเดียวแสดงว่าตำแหน่งชัดเจน แต่ถ้าชี้ด้วยนิ้วทั้งหมดแสดงว่าตำแหน่งไม่ชัดเจนกรณีนี้ทำได้สองให้ทำขั้นตอนที่สองก็คือให้ผู้ป่วยแสดงท่าที่เจ็บปวดมากที่สุดแล้วชี้ตำแหน่งใหม่นะครับ ถ้ายังไม่ชัดเจนอีกให้ทำในขั้นที่สามคือให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่เจ็บปวดมากที่สุด แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือกดหาตำแหน่งที่เจ็บปวดมากที่สุดนะครับ ลักษณะอาการปวดมีลักษณะหกประเภทนะครับ ได้แก่ ปวดเมื่อยปวดตื้อนะครับ หนึ่งคือปวดเมื่อยปวดตื้อ สองคือยอกเคล็ดนะครับ สามคือปวดลึกปวดร้าวนะครับ สี่เหน็บชามึนนะครับ ห้าปวดตุ๊บๆนะครับ หกลบอื่นๆนะครับ ทีนี้เวลาที่เริ่มปวดและการปวดต่อเนื่องนะครับ เช่นเริ่มปวดเมื่อวานนี้และปวดต่อเนื่องจนถึงขณะนี้ ปวดต่อเนื่องมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว หรือปวดเป็นเป็นหายหายมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ทีนี้คำถามบันทึกว่าปวดเมื่อใดนะครับ ก็คือเมื่อออกแรง มากๆนะปวดตอนไหนไม่ใช่ตอนเช้าตอนบ่ายนะครับ ปวดปวดเมื่อใดคือมีมี การท่าทางยังไงถึงปวดคือออกแรงมากๆ เมื่อออกแรงทำงานในระยะหนึ่ง หรือเมื่อทำงานเสร็จแล้ว อยู่นิ่งๆ ไม่ปวดพอเริ่มเคลื่อนไหว เบาๆก็นิดเดียวก็ปวด หรือปวดตลอดเวลาไม่นอนพักนิ่งๆนะครับ นี่เป็นเรื่องของปวดเมื่อใดนะครับ ยังมีอีกนะครับว่าปวดเมื่อตอนตื่นนอนใหม่ๆ พอสายก็หายไป หรือเมื่อเคลื่อนไหวเบาๆสักพักก็หายไป ปวดเมื่ออยู่ในที่เย็นหรือร้อนปวดไม่เลือกเวลาไม่แน่ใจนะครับ นี้ถ้าที่มีอาการปวดเช่นปวดเมื่ออยู่เฉยๆเนี่ย ถ้าที่มีการปวดปวดที่เฉยๆปวดมากขึ้นในท่านอนนั่งยืนหรือเดินหรือทำงานท่าใดท่าหนึ่งนะครับความรุนแรงของอาการปวดระบุเป็นห้าระดับนะครับก็คือหนึ่งปวดเล็กน้อยพอรู้สึกนะครับสองปวดปานกลางสามปวดพอทนสี่ปวดจนทำงานไม่ได้ต้องพักนะครับ ห้าปวดแทบทนไม่ได้แม้ในขณะพักนะครับมีห้าระดับ การอักเสบคือมีอาการปวดร่วมกับบวมแดงร้อนระบุว่ามีหรือไม่มีนะครับ การเคลื่อนไหวของข้อที่ติดขัดนะครับระบุลักษณะการติดขัดของอาการเคลื่อนไหวของข้อโดยทดสอบเปรียบเทียบกับข้อข้างที่ดีหรือในคนปกตินะครับเช่นกางแขน ทางด้านข้างได้ในระดับไหล่หรือยืนก้มตัวลงมืออยู่ในระดับเข่านะครับ ทีนี้อุปสรรคต่อชีวิตประจำวันเช่นทำให้นั่งพับเพียบนั่งยองๆขึ้นลงบันไดไม่ได้อุปสรรคมีอะไรบ้างนะครับการดูแลรักษาตนเองมีอะไรบ้างเช่นนวดประคบเองหรือให้คนนวดให้มาแล้วทายาหม่องกินยาแก้ปวดนอนพักหรือเปลี่ยนอิริยาบถเป็นต้นนะครับ นี้การแสวงหาการรักษาที่ผ่านมาเช่น มีอะไรบ้างครับเช่นไปโรงพยาบาลกินยาผ่าตัดฝังเข็มกายภาพบำบัดหาหมอนวดเป็นต้นนะครับผลการรักษาเป็นอย่างไรการแสวงหานี่ก็ถามเรื่องผลการรักษาด้วยนะครับเช่นทุเลาลงแล้วกลับมาเป็นอีกหรือจะมีการอยู่นะครับ วินิจฉัยนะครับระบุว่าเป็นโรคหรืออาการอะไรจากสาเหตุนะครับ การวินิจฉัยทีนี้การบันทึกเวชปฏิบัติของการนวดไทยนะครับก็ เป็นส่วนของการวางแผนการรักษานะครับระบุการระบุแผนการรักษาเช่นจะนวดส่วนใดบ้างมีแนวนวดและจุดนวดใดบ้างนะครับเมื่อ วินิจฉัยได้แล้วก็วางแผนการรักษานะครับก็ระบุไปว่าจะนวดส่วนใดบ้าง มีแนวนวดและจุดนวดใดบ้างเน้นนวดจุดใดมีเทคนิคการนวดเฉพาะอะไรบ้างจะประคบอบสมุนไพรหรือไม่ จะประคบส่วนใดบ้างนะครับ ทีนี้การนวด ใน ตำแหน่งแนวนวดนะครับจุดนวดจุดเน้นให้ขีดเส้นประนะครับแสดงแนวนวด เขียนเครื่องหมายกากบาทแสดงจุดนวดและเครื่องหมายดอกจันแสดงจุดเน้นนะครับลงในภาพแผนหงายและแผนคว่ำ และระบุหมายเลขตามลำดับการนวดก่อนหลังนะครับอาจเขียน หัวลูกศรระบุทิศทางการนวด ตามแนวนวดร่วมด้วยนะครับจุดเน้นคือจุดนวดที่ว่าจะตอบสนองต่อการนวดอย่างชัดเจนเช่นเมื่อกดรู้สึกปวดตื้อขึ้นมาหรือแผ่กระจายหรือแล่นออก หรือกระตุกสั่นนะครับและเมื่อปล่อยมือจะมีความรู้สึกเบาโล่งสบายอย่างมากและมีความรู้สึกต้องการให้นวดซ้ำอีกนะครับ ทีนี้น้ำหนักที่ใช้มีสามระดับคือกนะครับเบา แรงจะผ่านชั้นผิวหนังและไขมัน แต่ยังไม่ถึงชั้นกล้ามเนื้อนะครับ เราสามารถหาความหนาของชั้นผิวหนังและไขมันโดยใช้นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้ดึงชั้นผิวหนังขึ้นมา ขณะเกร็งกล้ามเนื้อมัดนั้นนะครับ ผู้ถูกนวดจะรู้สึก เพียงมีแรงกดอยู่บนส่วนนั้นเท่านั้นนะครับ ทีนี้ขอก็คือปานกลางแรงจะผ่านถึงชั้นกล้ามเนื้อซึ่งมีความแน่นตัว ผู้ถูกนวดจะรู้สึกปวดหนักๆขณะถูกกดนะครับ เป็นแรงที่ใช้กันมากในการนวดทั่วๆไป ถ้าหนักคอหนักคือแรงจะผ่านถึงชั้นกระดูกซึ่งมีความแข็งตัว ผู้ถูกนวดจะรู้สึกปวดร้าวและแล่นลึกมากกว่าแรงปานกลาง อย่างไรก็ตามบริเวณที่มีกล้ามเนื้อหนามาก หรือเป็นปุ่มกระดูกก็ไม่ควรนวดนะครับ หรือถ้าจำเป็นต้องนวดก็ควรใช้ความระมัดระวัง เพราะจะเกิดการบอบช้ำได้ง่ายนะครับ ทีนี้จำนวนซ้ำเช่น สาม รอบหรือ ห้า รอบนะครับ ส่วนของร่างกายที่ใช้นวดนะครับ เช่น นิ้วหัวแม่มือ สันมือศอก ส้นเท้าหรือเท้าเป็นต้นนะครับ ทีนี้ยาหรือสมุนไพรทาถูนวดระบุชื่อยาส่วนประกอบและวิธีการใช้ เช่น ทาก่อนนวด ระหว่างนวดหรือหลังการนวดนะครับ การทายาทาถูนวดก่อนและระหว่างนวดมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของบริเวณที่จะนวดนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันที่มีความลื่นสูง ควรลูบคลึงจนน้ำมันซึมเข้าใต้ผิวหนังจึงจะทำให้ไม่ลื่นเวลากดนิ่งนะครับ ถ้าทาหลังการนวด มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดจากการนวดที่หนักหน่วงนะครับ การทาถูไม่ถูก ไม่ไม่ไม่ถูย้อนขนนะครับ เพราะจะอาจจะทำให้เจ็บและขุมขนอักเสบได้ ทีนี้การประคบนะครับก็คือหนึ่งตำแหน่งนะระบุว่าประคบส่วนใดของร่างกายบ้าง ตำแหน่งที่จำเป็นต้องใช้วิธีประคบ มักมีขอบเขตกว้างกว่าการนวดด้วยมือนะครับ มีการตอบสนองต่อการนวดด้วยมือไม่ชัดเจน มีการบวม มีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ มีการยึดติดของพังผืด มีการเหน็บชาจากระบบไหลเวียนเลือด หรือระบบประสาทบกพร่องนะครับ สองทิศทางก็คือระบุว่าจากปลายไปหาโคนหรือจากโคนไปหาปลายนะครับ ถ้าต้องการระบุ ถ้าต้องการประคบเพื่อแก้ปวดเมื่อยคลายเครียด หรือลดอาการบวม ให้ประคบจากส่วนปลายไปหาส่วนโคนนะครับ นะครับ ถ้าประคบเพื่อแก้ปวดเมื่อยหรือคลายเครียดนะครับ ให้ เพื่อลดอาการบวมให้ประคบจากส่วนปลายไปหาส่วนโคนนะครับ เช่นจากปลายเท้าไปยัง โคนต้นขาแต่ไม่ใช้ลูกประคบ ถูย้อนขนไปตามผิวหนังนะครับ เพราะอาจจะทำให้เจ็บและขุมขนอักเสบได้ ถ้าต้องการประคบเพื่อแก้ข้อแพลงข้ออักเสบให้ประคบจากส่วนโคนไปหาส่วนปลายนะครับ ทีนี้เวลาระบุเวลารวมของการประคบในครั้งหนึ่งๆนะครับ ระดับความร้อนระบุความร้อนเป็นสามระดับก็คือต่ำก็คือ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศานะครับ กลางก็คือ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็สูงคืออุณหภูมิลูกประคบ สี่สิบหกถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ความร้อนระดับต่ำและระดับ ความร้อนระดับต่ำและแช่นานเป็นการประคบเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อและพังผืด และการเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตในเนื้อเยื่อส่วนลึกนะครับ ส่วนความร้อนระดับสูง และประคบแบบแตะปล่อยเร็วๆเป็นการประคบเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อและระบบประสาทให้ตื่นตัวในผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตชนิดอ่อนปวกเปียกนะครับ แต่ต้องระวังผิวหนังพองไหม้ด้วยนะครับ เครื่องยาหลักระบุชื่อเครื่องยาที่เป็นตัวยาหลักเช่นไพลการบูรเป็นต้นครับ ทีนี้ในเรื่องการอบสมุนไพรก็คือ อบรวมหรือไม่รวมศีรษะนะครับ ระบุว่ารวมหรือไม่รวมสำหรับผู้แพ้กลิ่นสมุนไพรหายใจลำบากหรือแสบตานะครับ ควรโผล่ใบหน้าหรือศีรษะออกนอกกระโจม เวลาเวลาระบุเวลาที่ใช้ในการอบสมุนไพรซึ่งควรใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสำหรับคนทั่วไปหรือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที สำหรับผู้ที่มีร่างกายหนาและอดทนนะครับ หรือสตรีหลังคลอดบุตร ทีนี้ระดับความร้อนนะครับในการ อบนะ ระบุอุณหภูมิในห้องอบมีสองระดับคือระดับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสและอบนานนะครับเหมาะสำหรับการฟื้นฟู ระบบไหลเวียนโลหิตและอวัยวะภายในนะครับระดับ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส และอบไม่นานเหมาะสำหรับการฟื้นฟูผิวหนังกล้ามเนื้อและระบบประสาทนะครับเครื่องยาหลักระบุชื่อตัวยาหลักด้วยนะครับทีนี้ในการใช้ยา ในการใช้ยาจากสมุนไพรแผนไทยนะครับคือยากิน ระบุชื่อยาเดี่ยวหรือยาตำรับยาแผนไทยระบุชื่อยาแผน ระบุชื่อยาสมุนไพรเดี่ยวเช่นเถาวัลย์เปรียงแคปซูล ยาชงขิงหรือตำรับยาแผนไทยเช่นยาขับลม ในเส้นนะครับส่วนประกอบที่สำคัญระบุตัวยาหลักของตำรับเช่นพริกไทย ขนาดใช้ระบุเป็นช้อนชายาผงหรือยาเม็ดยาลูกกลอนยาเม็ดหรือแคปซูลนะครับยาบรรจุแคปซูลข้อควรระวังระบุข้อควรระวังในการใช้ยาที่ต้องแจ้งแก่ผู้ป่วยนะครับ อันนี้การประเมินผลหลังการนวดก็คือหนึ่งระดับความเจ็บปวดนะครับระบุหลังจากซักถามผู้ป่วยว่าอาการลดลงคงเดิมหรือเพิ่มขึ้นข้อสองคือการเคลื่อนไหวของข้อระบุว่าการเคลื่อนไหวของข้อที่ติดขัดเป็นอย่างไรเช่นสามารถก้ม ยืนก้มตัวลงเอามือแตะพื้นได้นะครับทีนี้คำแนะนำการปฏิบัติตัวระบุคำแนะนำในการปรับท่าทางในชีวิตประจำวันและการออกแรงที่ควรทำและไม่ควรทำเช่นควรปรับเปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งเป็นยืนเดินทุกครึ่งชั่วโมงไม่ควรยกของหนักไม่ควร นั่งถ่ายแบบนั่งยองนะครับ นี่คำแนะนำก็คือข้อที่สองระบุคำแนะนำเกี่ยวกับท่าบริหารกาย ข้อที่สามระบุคำแนะนำเกี่ยวกับอาหารและสี่อื่นๆเช่นคำแนะนำเกี่ยวกับการผ่อนคลายความเครียด ต่อไปการติดตามผลนะครับกรณีผู้ป่วย โรคเฉียบพลันควรนัดมาติดตามผลการบำบัดและ ให้การบำบัดต่อเนื่องทุก หนึ่งถึงสอง วันนะครับกรณีผู้ป่วยเรื้อรัง ควรนัดมาสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วก็การส่งต่อกรณีจำเป็นต้องส่งต่อผู้ป่วยให้แพทย์ผู้ชำนาญในโรคนั้นให้ระบุ ว่าให้ให้คำแนะนำผู้ป่วยอย่างไรมีการเขียนใบส่งตัวมีเขียนขายมีการเขียนใบส่งต่อผู้ป่วยหรือไม่นะครับ ทีนี้ใน หน้าถัดไปตั้งแต่หน้า สี่ร้อยสิบสี่ นะครับก็เป็นแบบบันทึก ก็จะเป็นตารางมีช่องว่างให้เรากรอกนะครับเราก็กรอกตาม คำอธิบายที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่หน้า สี่ร้อยสิบสี่ เป็นแบบบันทึกการปฏิบัติประวัติการวินิจฉัยนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ประวัติผู้ป่วยประวัติการเจ็บป่วยประวัติการเจ็บป่วยประวัติการเจ็บป่วยในอดีตประวัติการเจ็บป่วยในปัจจุบันนะครับ รายละเอียดทีเดียว หน้า สี่ร้อยสิบหก ก็มีแผนแผนหงายและแผนคว่ำ เพื่อให้ลง ให้ให้ให้ระบุไว้ว่าให้จะเป็นเส้นประกากบาทหรือ ดอกจันว่าจะนวดตรงไหนจุดไหนเน้นตรงไหนนะครับจำนวนครั้งจำนวนรอบละเอียดมากเลยนะครับ ไปจนถึงหน้า สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับเหมาะสำหรับที่จะ ไปถ่ายไว้เลยนะครับถ่ายไว้ประจำคลินิกเลยหรือว่าจะให้ร้าน ร้านออกแบบกราฟิกทำเป็นแบบให้เลยปริ้นไว้นะมี หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มีสี่หน้านะครับสมบูรณ์มากมาตรฐานนะครับก็ สำหรับในบทที่ แปด เรื่องการบันทึกเวชปฏิบัติการนวดก็ มีเพียงเท่านี้ครับก็อธิบายให้ ให้เพื่อนๆได้ฟังที่จะเป็นแนวทางนะครับในการ บันทึกนะครับ มีประโยชน์มากครับบันทึกเก็บไว้เป็น ข้อมูลของคลินิกของเรานะครับหรือของตัวเราเองด้วยในการ บันทึกในการวิจัยของคลินิกเราหรือของตัวเราผู้เป็นหมอนะครับก็สร้างสมประสบการณ์ จำอย่างเดียวมาลืมฮะว่างๆก็มานั่งเปิดทบทวนอ่านในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าสภา จะต้องให้ผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพต้องรักษาคุณสมบัติใบวิชาชีพนะครับเหมือนกับ ทุกวันนี้ในมหาวิทยาลัยเนี่ย ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์เนี่ยเขาก็ตีพิมพ์บทความวิชาการ วันละปีละกี่บทความก็ว่าไปตามแต่ตำแหน่งนะครับในอนาคตเนี่ย แพทย์แผนไทยเราอาจจะต้อง ถ้าเกิดสภาเขาต้องการให้ควบคุมคุณภาพนะครับให้คนที่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ย ต้องรักษาคุณสมบัติใบประกอบวิชาชีพ อืม ต้อง นำเสนอบทความวิชาการแบบนี้แหละ บทความวิจัยของเรานี่แหละไม่ใช่บทความไป คัดลอกตำรามาแปะและส่งนะครับก็บทความวิจัยจากการทำงานของเรานี่แหละเราได้องค์ความรู้ใหม่ได้เรียนรู้ได้บ้างนำเสนอในที่ประชุมนะครับ ก็อาจจะมีแรงจูงใจว่าใครบทความใครได้รับการเสนอในที่ประชุมวิชาการของสภาประจำปีเนี่ย ต่อใบอนุญาตไม่ต้องเสียเงินค่าต่อจูงใจก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีอุบาย อันนี้เป็นแค่ความคาดเดาของผมนะนะครับไม่รู้จะ อาจจะไม่มีก็ได้มีก็ได้นะครับถ้ามีก็เราก็ได้เตรียมตัวไว้นะครับ ฝึกการเขียนง่ายๆครับก็สำหรับคลิปนี้บทนี้บทที่แปดก็เอาไว้เท่านี้ครับพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ